มันมีอะไรใหม่ๆเยอะมาก ปีนี้เป็นปีที่ควรลอง เป็นปีที่ควรใช้มอยสีฟ้าตัวโปรดผิวแห้งเลย น้อยอ่ะ ตาดา คลิปนี้จะมา listing สกินแคร์น่าใช้ประจำเดือนมกราคือจะบอกว่าเดือนมกราเดือนเดียวคือมีสกินแคร์น่าใช้เยอะมาก แล้วมีอะไรใหม่เยอะมาก อันนี้คือบูมพยายาม list ทุกอย่างที่ใหม่มากๆ คือใน TikTok บูมจะทำคลิปแนวนี้ไปเยอะมากทุกคนไม่เคยทำใน YouTube เลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้บูมก็เลยตั้งใจมาทำคลิป listing แบบนี้ใน YouTube ซึ่งบูมจะรวมทุกหมวดเลยนะ ไม่ได้เป็นหมวดลิปหมวดครีมหมวดเซรั่มหมวดอะไร คือรวมทุกหมวดเลย ประจำเดือนมกราละกัน ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะประจำอะไรดี top ห้า top สิบไหมคือหมวดมันจะมีแค่แบบประมาณห้าหมวดแค่นั้นแหละ แต่มันซ้ำๆกัน เพราะว่ากระแสสกินแคร์ตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี้ยทุกคนมี listing ตัวไหนที่น่าใช้บ้าง แล้วคือใช้แล้วรู้สึกไงผลลัพธ์มันเป็นยังไง อันนี้คือจะรวมให้หมดในคลิปนี้เลยนะ ซึ่งขอพูดเลยนะว่าสกินแคร์ตัวแรกคือมันไม่ได้อาจจะไม่ได้ประจำเดือนมกราหรือใหม่ซะทีเดียว แต่พูดเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ควรลอง เป็นปีที่ควรใช้ เป็นปีที่ทุกคนควรเปิดใจ หรือหลายคนที่ไม่เคยใช้ก็ควรที่จะเรียนรู้ได้แล้วกับมอยเจอไรเซอร์ คือมอยเนี่ยจะอยู่ในทุก listing ทุกประจำปีประจำครึ่งปีประจำอะไรก็แล้วแต่ และเนี่ยบุ๊กก็ยังหยิบติดมาหนึ่งตัวคือมอยของ Skintific คือเอามาเป็นตัวเปิดเลยนะมอยสีฟ้าตัวโปรดถือว่าแบบน่าใช้น่าลองสุดๆ และคืออยากให้ลองมากเหตุผลแรกเลยคือกูเป็นคนติดมอยเจอไรเซอร์มาก
เธอไม่ไหว
คือถ้าไม่ใช้มอยนะคือจะไม่ชอบหน้าตัวเองไปเลย และจะรู้สึกว่าผิวตัวเองอะไม่ดีไปเลย feel แบบน้อยอ่ะและอีกเหตุผลหนึ่งคือมันมีวันหนึ่งที่เพื่อนมานอนบ้าน โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะมานอนบ้านบูมอะไรเงี้ยแล้วคือนางไม่มีอะไรเลยสกินแคร์อะไรไม่มีบูมก็เลยรื้อสกินแคร์ที่บ้านไปให้ใช้ และเชื่อไหมหนึ่งในนั้นที่บูมหยิบไปคือมอยฟ้า Skintific แบบบังเอิญคือเพื่อนชอบมากแล้วนางอะเอาของบูมกลับบ้านไปเลย ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนลองมากเริ่มการป้ายยามอยตัวเนี้ยเป็นมอยที่เนื้อเบามาก มีใบบัวบกมีคอลลาเจนคะแนนความชุ่มชื้นคือหนึ่งร้อยเพราะให้ยาฉ่ำมากมีเซรามายห้าชนิดทั้งบำรุงและรักษาเกราะป้องกันผิวแบบสุดๆ คือไม่ได้ได้แค่ความชุ่มชื้นอย่างเดียวอะกรีดมาก เอางี้นะคือบูมอะเคยมีประสบการณ์ที่แบบเกราะป้องกันผิวพังมาก่อนแบบไม่รู้ตัวเลย แต่ว่ากลับมาได้พอมอยเจอไรเซอร์อันนี้พูดตรงๆ แล้วยิ่งแบบถ้าคนไม่เคยใช้มอยมาก่อนเลยในชีวิตนี้นะ คือจะชอบมาก สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือความฟูความเต็มของผิวทาก่อนนอนนะ ตื่นเช้ามานะ ผิวคือเต็มมาก แต่ทาฉ่ำๆเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าใครไม่เคยลองควรลองแบบสุดๆ ตัวต่อไปคือตาดาเซรานอ
เซลานอ
เออเซรานออะ CeraVe เรตินอลคือจะบอกว่าปีนี้ retinol fever มาก ทุกคนใช้เรตินอลกันเต็ม TikTok ไปหมด และแพ้ คนใน TikTok แพ้เรตินอลเยอะมากบูมก็แพ้ คือมันมีหลายตัวมันเยอะ แล้วคนใช้เรตินอลไม่เป็น คือบูมมาใช้เรตินอลไม่เป็นเลยก่อนหน้าเนี้ยและยันตอนเนี้ยบูมก็ไม่ได้แบบว่าโปรเรตินอลขนาดนั้น แต่เริ่มใช้เป็นแล้ว เริ่มเก่งแล้ว คือก่อนหน้านี้กลัวเลย กลัวแบบกลัวเลย แต่ว่ากระแสเรตินอลมันมา แล้วเรามันสายรีวิวเราก็ต้องศึกษาก็ต้องลองลองไปลองมาเอ้าโอเคเป็นคือที่บูมเลือกตัวเนี้ยเพราะว่าเหมาะกับ starter สุดๆ คนที่แบบใช้เรตินอลคือบูมลองเรตินอลมาหลายตัวแล้วบูมก็แพ้หลายตัว คือจริงๆอะเรตินอลมันมีเปอร์เซ็นต์ทุกคนรู้ไหมคือตัวเนี้ยมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้ที่แบบเริ่มต้นควรใช้เรตินอลที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆก่อน อย่าเพิ่งไปใช้เบอร์ใหญ่เบอร์โตเล่นใหญ่เหมือนเขาที่เขาใช้มาแล้วหน้าใสหน้าอะไรอ่ะหลายๆคนผิวมันยังไม่รู้ ผิวมันจะแบบตกเอ๊ะตกใจตกโอะอะไรก็ลองก่อนเปอร์เซ็นต์น้อยๆคือบูมอะเป็นเลิฟเปอร์เซ็นต์แรงใช่ไหมเอาไม่ได้เอาลองลดลงมาอีกเอายังไม่ได้เอาลดลงมาอีกคือตัวนี้เป็นตัวที่ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นคืออาจจะมีขึ้นบ้างแหละปะปลายแต่ไม่ได้ทำให้ผิวแย่ขนาดนั้นคือบูมเคยใช้ตัวแรกเลยอะผิวแห้งเลยคือแบบตรงนี้ลอกแห้งสิวขึ้นด้วยคือเข้าใจว่าการใช้เรตินอลมันจะมีอะไรแบบนี้ แต่คือเรายังไม่พร้อมรับอะเพราะเรตินอลเชื่อว่าหลายๆคนอะเห็นผลลัพธ์แล้วแหละคือมันมีคนใช้แบบเริ่มใช้ใช้จนหน้าชินใช้จนเก่งใช้จนแบบพัฒนาจนแบบผิวมันเลิศๆไปแล้วอะคือหน้าเนียนหน้าเบลอผิวฉ่ำอะไรเงี้ยคือก็เข้าใจแต่ว่าต้องเริ่มก่อนก็เลยหยิบตัวนี้มาเพราะว่าความ CeraVe มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นที่ไว้ใจของคนเป็นสิวอยู่แล้วเออตัวเนี้ยมันจะเป็นของเรื่องรอยดำด้วยนะรอยดำรอยสิวด้วยแล้วก็เป็นเรื่องความแข็งแรงด้วยของผิวด้วยแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่เหมือนจะเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อต้นปี ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วบูมได้ลองใช้แล้วชอบก็เลยแบบเอามารีวิวทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ว่าบูมจะใช้เรตินอลคืออาทิตย์ละประมาณครั้งสองครั้งแล้วก็เวลาคนใช้เรตินอลไม่เป็นเผื่อคนไม่รู้คนใช้เรตินอลห้ามใช้กับวิตามินซีห้ามใช้กับตัวผลัดเซลล์ผิว เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วก็ใช้เรตินอลให้ทากันแดดด้วยตอนเช้า และสำคัญเรตินอลอ่ะถ้าใช้ใหม่ๆให้ใช้แบบวันเว้นสองวันเว้นสามวันแบบบูมแล้วก็ถ้ากลัวแพ้มากๆให้ทามอยแล้วทาเรตินอลแล้วก็ทามอยอีกทีหนึ่งเป็นแซนด์วิชเอาเรตินอลไว้ตรงกลางอันนี้คือวิธีใช้เรตินอลที่ save ผิวสุดๆกันแพ้กันระคายเคืองกันอะไรเอาเรตินอลไม่ต้องใช้ตอนเช้านะใช้แค่ตอนกลางคืนตอนเช้าอย่าลืมทากันแดดคือบูมรู้สึกว่ามันมีคนอยากลองเยอะสำหรับเรตินอลก็เลยหยิบตัวนี้มาให้ลองกันก่อนก็ถือว่าน่าลองสุดๆและตัวต่อไปคือบูมขอรวมไปเลยนะหมดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พัง บรรดาแบบรอบดวงตาต่างๆ คือเชื่อไหมว่าแต่ก่อนไม่เคยคิดเลยว่าคนไทยจะมานั่งบำรุงดวงตาหรือบำรุงขนตาหรือบำรุงขนคิ้วกันเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนทั่วไปอ่ะจะติดขี้เกียจคือบูมเอาเอาไม่โทษคนอื่นก็ได้โทษตัวเองก็ได้คือจะติดขี้เกียจแบบว่าโอ๊ยทาครีมก็เหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องมามีมอยอ่ะมันต้องมาทามอยอ่ะเดี๋ยวนี้มีเรตินอลอ่ะเดี๋ยวนี้มีวิตซีอ่ะเดี๋ยวนี้มีกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากล่าสุดคนไทยสามารถใช้เซรั่มตาเซรั่มขนคิ้วเป็นชีวิตประจำวันได้แต่ก่อนผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นคือใช้แล้วมันจะวาวซ่าหรือจำเป็นขนาดนั้นไหมแต่ตอนนี้พูดเลยนะว่าสำหรับตัวบูมอะคือจำเป็นแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่มีก็ไม่ตายแต่มีไว้คือโคตรดีบูมเริ่มจากการใช้เซรั่มขนตาก่อนบูมใช้ของพี่อูนครั้งแรกเซรั่มขนคิ้วขนตา moleculogy ซื้อเพราะอยากลองเพราะท้าทายอำนาจเขาบอกว่าใช้แล้วสองเดือนเห็นผลก็เลยอยากลองทำคลิปทดลองสรุปเห็นจริงคือพอเราใช้แล้วเห็นผลนะก็เลยแบบว่าอุ้ยทีนี้กลายเป็นใช้จริงคือถ้าใช้แล้วมันไม่เห็นผลมันก็จะไม่ได้ชอบหรือไม่ได้ใช้ต่อพอเห็นผลมันก็เลยใช้ต่อทุกคนเนี่ยเริ่มจากการใช้ของพี่อูนใช่ไหมแล้วก็ไปใช้ของโลมาที่เป็นหลอดดำล่าสุดที่ใช้ก็คือของลูน่าลูน่าตัวนี้เซรั่มขนตาขนคิ้วคือใช้ยาวมาเลยไม่เคยเลิกใช้เลยทุกคนคือบูมพูดเลยนะว่าแต่ก่อนบูมไม่ได้มีขนตา ขนาดนี้ขนตาบูมมีนะไม่ได้ไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้สะพรึงไม่ได้แบบว่าฟูหรือว่ารู้สึกว่าเยอะขนาดนี้แล้วขนคิ้วอะคือเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วอันเนี้ยไม่ค่อยได้รู้สึกว้าวเท่าไหร่ก่อนหน้านี้จนกระทั่งมาย้อมคิ้วขาวทุกคนดูดิคือบูมย้อมคิ้วขาวไปอะตอนเนี้ยคิ้วดำบูมขึ้นแบบจนคิ้วขาวจะหายไปหมดแล้วอะคือขนคิ้วบูมมันขึ้นไวมากประมาณเดือนหนึ่งมั้งที่บูมย้อมผมขาวมาบูมใช้เซรั่มขนตาทาคิ้วด้วยทุกคนคือตอนที่พ้นขนคิ้วดำปกติมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะมันก็ขึ้นใหม่ขนตาเนี่ยมันเห็นชัดเพราะว่าบูมไม่เคยมีขนตาล่างมาก่อนมันก็เลยเห็นผลชัดเจนว่าอุ๊ยมันยาวขึ้นอุ๊ยมันหนาขึ้นอุ๊ยมันฟูขึ้นมันเป็นขนมิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเซรั่มขนตาขนคิ้วมันเป็นอะไรที่ใช้เรารู้สึกได้จริงและเห็นผลจริงและมันดีจริงหมายถึงว่าพอมันมีขนตามันก็แบบปัดมาคาร่าง่ายขึ้นขนตามันสะพรึงขึ้นดูตาหวานตาเต็มตาเด่นขึ้นขึ้นมาเฉยเลยแล้วก็อันนี้กับครีมทาใต้ตาคือบูมพยายามใช้ครีมทาใต้ตามานานมากหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยใช้จริงจังได้เลยเพราะครีมทาใต้เอ่อความครีมตา เพราะครีมทาใต้ตาก่อนหน้านี้ที่ใช้ส่วนใหญ่มันจะเป็นกระปุกแล้วเราจะไม่ชอบติดควักติดอะไรล่าสุดของลูน่าเป็นหัวแล้วหัวมันเย็นมากทุกคนเนี่ยไม่ได้แช่ตู้เย็นหัวมันก็เย็นทำได้ไงอ่ะคือมันเย็นมากอ่ะเนี่ยแล้วเวลาทามันก็แค่บีบขึ้นมาแล้วก็ถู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 ปื๊ดจบคือง่ายมากมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าบูมสามารถใช้ครีมทาใต้ตายาวๆได้เพราะความใช้ง่ายก็ยังติดขี้เกียจอยู่ยอมรับตรงๆพอมันใช้ง่ายก็เลยใช้ยาวมาเลยของลูน่านะครับทุกคนอันนี้เป็นลูน่าไอครีมคือดังเกินดังจนแบบคือบูมต้องยอมซื้ออะใน TikTok คือ fever แบบสุดๆคือเลื่อนไปทางไหนก็มีแต่คนนั่งทาเลื่อนไปทางไหนก็มีคนคนทาใต้ตาเลื่อนไปทางไหนก็มีคนจนบูมต้องซื้อแล้วคือใช้ก็ชอบคือหลักๆคำเคลมของเขาจะเป็นลดใต้ตาบวมตาเวลาบวมช้ำแล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเพราะมันจะมีความแบบความอิ่มความฟูด้วยพูดตรงๆนะคือหลักๆบูมใช้บูมหวังเรื่องความชุ่มชื้นคือถ้าผิวมันอิ่มมันฟูขึ้นอะร่องรอยมันก็คือจะดูตื้นขึ้นเบาขึ้นทุกวันนี้ก็คือยังใช้ใช้แบบยาวมาเลยคือถ้าคนยังไม่เคยลองนะก็อาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นสิ้นเปลืองหรือว่าติดขี้เกียจแต่สำหรับบูมนะจากการใช้มานะคือน่าลองสุดๆมา Biodance Mask คือไม่น่าเชื่อมันจะมีมาร์คที่เราสามารถมาร์คและนอนข้ามคืนไปได้เลยคือบูอยากให้มีสิ่งนี้บนโลกใบนี้มานานมากคือมาร์คแล้วแบบไม่ต้องมารอสิบห้านาทีหรืออะไรอยากให้มาร์คแล้วนอนไปเลยแต่พอมีจริงๆตอนซื้อมาแบบเฮ้ยคือเวลามาร์คแล้วนอนไปมันจะแบบรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สรุปคือบูมไม่ได้รำคาญกับการมาร์กหน้าแล้วนอนข้ามคืนเลยคือจริงๆอ่ะเขาให้ใช้ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้สิ่งนี้จะใช้ข้ามคืนเพราะว่าเราก็จะมาก่อนนอนแล้วคือถ้าอีกสี่ชั่วโมงค่อยมาแกะก็คงจะตีสี่ก็มาร์กนอนไปเลยจบกล่องประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้ถือว่าแพงไหมก็แพงแต่ก็ไม่ได้แพงมากเพราะว่ามาร์กในวัตสันบางแผ่นก็ราคาประมาณนี้นึกออกใช่ปะแต่ข้อเสียก็คือหาซื้อยากมากตอนนี้ยังพอหาได้อยู่คือมันเป็นมาร์กที่เป็นเจลแผ่นเจลอันนี้ขอยกเว้นการมาร์กให้ดูอาจจะขึ้นคลิปที่เคยรีวิวมาก่อน
ละอ่ะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวรู้เรื่องกันเลย เฮ้ยมองก็ใส่จริง
และแยกส่วนครึ่งบนครึ่งล่างใต้ตาแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมันจะมีชิ้นเล็กๆสามชิ้นพูดเลยนะว่าเป็นมาร์คที่ตรงคำเคลมสุดๆมาร์คคืนนี้ตื่นขึ้นมาหน้าใส เลย คือบูมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างแต่มาร์กตัวเนี้ยคือรูขุมขนละเอียดยิบชนิดที่ว่าหน้าเนียนเป็นแผ่นเดียวกันไปเลย คือบูมเพิ่งมารู้ตอนหาข้อมูลจะทำคลิปรีวิวนี้แหละว่ามีเรื่องการทำความสะอาดด้วยหมายถึงมาร์กแล้วดูสิ่งสกปรกหรืออะไร อันเนี้ยเราไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นหรอก แต่ที่รู้สึกคือความวาวที่มันเข้ามาในผิว แล้วก็ที่เขาให้มาข้ามคืนก็คือมีเหตุผลอยู่นะ คือมาร์กตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมที่มันเป็น bio คอลลาเจนอ่ะ คือมาร์กตัวนี้มันมีส่วนผสมที่เป็น bio คอลลาเจนที่โมเลกุลมันเล็กใช่ไหม คือเซลล์เราอ่ะมันใช้เวลาในการดูดซึมหลายชั่วโมงมาก นี่คือเหตุผลที่ต้องมาร์กนาน แล้วก็พอมาร์กนานเนี่ยมันจะช่วยดึงน้ำเข้าไปในผิวแบบทั่วถึง ไม่ให้น้ำในผิวมันระเหยตอนนอน มันอาจจะเป็นเหตุผลที่แบบตื่นมาแล้วหน้ามันฟูหน้ามันแบบกระชับมันฟิตเลยคืออันนี้ยืนยันเลยว่าแบบตรงปกไม่จกตาสุดๆ คือเป็นมาร์กแผ่นเดียวที่ว้าวมาก มาร์กแล้วเห็นผลเลยทันที คือถ้าใครไม่เคยลอง คือตัวเนี้ยพูดเลยนะว่าน่าลองสุดๆแต่แผ่นเนี้ยขอเก็บไว้ก่อนนะ จะเก็บไว้มาร์กวันที่ต้องไปอีเวนต์หรือไปอะไรวันที่แบบต้องใช้ผิวสวยๆ ผิวเต็มๆ ผิวฟูๆอ่ะอ๋อแต่จะบอกว่าความละเอียดของรูขุมขนนะมันไม่ได้ละเอียดนานขนาดนั้นนะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะรูขุมขนมันก็จะเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าผิวมันก็จะได้รับการบำรุงการเติมเต็มความชุ่มชื้นการอะไรใด ๆ เข้าไป อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆ สุดท้ายคุณนะบำรุงปากคือเมื่อคืนอยู่ดีๆก็นอนคิดว่า แต่ก่อนเราบำรุงปากแบบนี้ไหม คือตอนนี้บูมบำรุงปากเยอะมากแล้วบูมใช้เวลาในการนั่งอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางนานมาก เพราะว่าช่วงเนี้ยบูมไม่สามารถขาดลิปบำรุงได้เลย คืนหนึ่งอ่ะบูมทาลิปบำรุงเกิน สองสาม รอบ หลังอาบน้ำเสร็จทาหนึ่งรอบ ไปนอนนอนเสร็จเข้าห้องน้ำก่อนนอนทาอีกหนึ่งรอบ คือทาอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วตื่นเช้ามาปากบูมมันจะแบบว่าฟูฉ่ำความฉ่ำมันยังอยู่แบบยันเช้าไม่มีความปากแห้งไม่มีความอะไรเลย เพราะฉะนั้นบูมก็เลยรู้สึกว่าการบำรุงปากน่าจะเป็นอะไรที่จำเป็นมาก และยิ่งเฉพาะก่อนหน้านี้นะที่บูมกินยาสิวปากแห้งมากแห้งแบบโอ้โหแห้งเหมือนคนตาย คือลิปบำรุงปากที่บูมเคยใช้ดีหลายตัว ตอนที่กินยาสิวกลายเป็นไม่ดีไปเลยอะทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คลิปนี้บูมหยิบลากะขึ้นมา เพราะว่า lip oil ลากะตัวเนี้ยเชื่อไหมว่าบูมซื้อมาตอนที่กินยาสิวหนักๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ตอนนั้นปากแห้งมากใช้ทุกอย่างไม่มีอะไรเห็นผลเลยใช้ลิปแท่งลิปอะไรที่เคยใช้ไม่เห็นผลเลย ก็เลยแบบตั้งใจไปซื้อ lip oil มาใช้ ซึ่งตอนแรกอยากได้ Dior แต่วันนั้นอะคืออะไรก็ไม่รู้ทำให้บูมขี้เกียจเดินไปช็อป Dior บูมก็เลยซื้อลากะมาใช้เราเชื่อไหมว่าบูมทาคืนเดียว ตอนเช้าอะความแห้งของปากบูมอะดีขึ้นเลยแบบเลยอะคือหลังจากนั้นก็คือป้ายยาหนักมาก แล้วใครใช้ใครชอบหมดใครใช้ใครกลับมาบอกหมดว่าเออดีจริง แต่ว่าข้อเสียของบูมอะคือมันหกคือบูมไม่รู้ของคนอื่นเป็นไหมอันเนี้ยคือมันใกล้หมดแล้วบูมรีบใช้เพราะบูมอยากให้มันหมดบูมอยากไปซื้อใหม่ดูว่าอันใหม่อะมันหกเหมือนกันไหมพอบูมวางตะแคงเนี่ยทุกคนมันหกแต่บำรุงโคตรดี แล้วเนื้อมันน่าใช้เพราะว่าเนื้อมันเป็นสีม่วง แล้วเวลาทาไปมันจะมีความฉ่ำความ oil ๆเนื้อเบาเนื้อดีเนื้อมันแบบเนียนๆนุ่มๆทาตอนกลางคืนตื่นเช้ามาปากมันยังเนียนนุ่มอยู่เลยอะส่วนตัวเนี้ยหยิบมาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเรตินอลเฮ้ ลิป เรตินอล คือเรตินอลมัน fever จริงๆอ่ะแล้วอันเนี้ยแบรนด์ส่งมาให้แล้วบูมชอบบูมจะใช้อันเนี้ยคู่กันสลับกันบางทีก็หยิบอันนี้แล้วแต่บางวันก็ทาตัวนี้อีกสักพักหนึ่งมาทาตัวนี้ต่อกันเลยอะไรเงี้ยทุกคนคือลิปตัวเนี้ยข้อดีนะคือเนื้อเบามากเนื้อเบาแบบเบาสุดๆดูเป็นแบบเหมือนจะเป็นเซรั่มแล้วอะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นเหลวถึงขั้นน้ำขนาดนั้นแล้วความเป็นเรตินอลมันจะช่วยเรื่องริ้วรอยเรื่องร่องเรื่องอะไรอยู่แล้วทุกคนบูมคิดว่าถ้าคนที่มีร่องปากหรือว่ามีปัญหาเรื่องปากเรื่องการผลัดเซลล์ผิวปากเรื่องอะไรเงี้ยคือเหมาะกับตัวนี้มากแล้วเวลาทาคือบูมจะชอบทาเพราะว่าเนื้อมันเบาแล้วทาหลายรอบได้มันไม่ได้รู้สึกเนอะหนะหรือไม่ได้รู้สึกหนักปากและมันฉ่ำปากมากคือความรู้สึกมันบอกไม่ถูกอะบูมไม่เคยมีลิปเนื้อที่เป็นเนื้อแบบนี้มาก่อนอะเนื้อมันเบาเนื้อมันเหมือนเซรั่มเนื้อมันเหมือนละลายแต่เนื้อมันก็ไม่ได้ไหลเนื้อมันก็ยังอยู่ที่ปากและเนื้อไม่ได้เหมือนเป็น oil ที่ให้ความชุ่มชื้นหนักแต่ก็รู้สึกว่าปากชุ่มชื้นคือตัวนี้บูมได้มาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบูมใช้เซรั่มไฟไปเยอะมากแล้วรีวิวบ่อยมากจนแบรนด์เห็นแบรนด์ส่งเซรั่มมาให้แต่ว่าแบรนด์อะส่งลิปมาให้ด้วยก็เลยได้ลองใช้แล้วใช้คือชอบก็เลยหยิบมาด้วยคู่กับตัวลากะสองตัวเนี้ยที่ใช้บ่อยๆบ่อยเลยช่วงนี้ถือว่าแบบน่าลองสุดๆอันเนี้ยทุกตัวที่บูมหยิบมาวันเนี้ยใหม่หมดแทบไม่เคยรีวิวใน YouTube เลยนี่ลิปเซรั่มขนตาเซรั่มขนคิ้วมาร์กหน้า Biodance Skintific คือพูดเลยนะพวกเนี้ยหลายๆอันอาจจะดูไม่จำเป็นอาจจะแบบอุ๊ยขี้เกียจนะต้องมาทาขนตาต้องมาทาใต้ตาต้องมาทาขนคิ้วต้องมาทาบำรุงปากต้องมามาร์กหน้าแต่พูดเลยนะถ้าได้ใช้แล้วจะติดเลยเพราะพวกเนี้ยน่าลองสุดๆอ่ะแล้วถ้าใครเคยใช้ตัวไหนอ่ะเรารู้สึกว่าเลิศเหมือนกันอ่ะคอมเมนต์หน่อยเลยเฉพาะคนที่แบบว่าเคยขี้เกียจมาก่อนแล้วพอลองใช้แล้วชอบแล้วเลิกใช้ไม่ได้เลย